คุณผู้ชมครับ ใครที่เป็นแฟนประจำของ MONO29 คงจะทราบนะว่าช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราจะมีการจัดงานเขาดาวเป็นประจำทุกปีเลย ปีนี้มาแล้วนะฮะเพราะหลายคนถามปีนี้เราจัดไหมปีนี้เราจัดที่ไหนที่เดิม แต่ปีนี้ที่เดิมแต่ใหญ่กว่าเดิม นั่นก็คือที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะทางบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนครับพร้อมกับ นี่เลยนะฮะหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเมืองพัทยา จะจัดงานเขาดาวยิ่งใหญ่อลังการตะการตาเลยกับงาน PATTAYA COUNTDOWN 2024 นะฮะจัดเต็มแสงสีเสียงแล้วก็ศิลปินชื่อดังรวมทั้งกิจกรรมรับของรางวัลมากมายนี่เมื่อวานนี้เรามีการแถลงข่าวนะฮะคุณผู้ชมครับโดยบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน ร่วมกับเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะครับเมื่อวานนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มากันเพียบเลยนำโดยคุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ครับประธานเจ้าที่ปฏิบัติการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน คุณปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา คุณวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี คุณอุไรมุกประดับทองผู้อำนวยการททท.สำนักงานพัทยา และพันธมิตรนะครับร่วมกันแถลงข่าวการจัดงาน PATTAYA COUNTDOWN 2024 The Fantastic Beach นะครับเตรียมส่งมอบความสุขในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนนี่เมื่อวานนี้เขาก็มีการแสดงโชว์นะอย่างเช่นนี่น้องๆจาก E29
เป็นการอุ่นเครื่องก่อนถึงวันงาน
ถูกต้องนะฮะหรือว่าจะเป็นคุณพีทพีระนะฮะที่จะไปนี่ร่วมสร้างสีสันนะฮะให้กับงานพัทยาเขาดาว 2024 ด้วย และความพิเศษในงานของปีนี้คือคุณผู้ชมหลายคนรู้อยู่แล้วล่ะโมโนของเราเนี่ยจัดงานเขาดาวที่เมืองพัทยาประจำปีนี้อะไรพิเศษบ้าง
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกที่เนรมิตชายหาดพัทยาเป็นสถานที่จัดงาน ซึ่งจะสามารถรองรับผู้ร่วมงานได้มากขึ้นกว่าเดิมพร้อมกับจัดเต็มโปรโมชั่นแสงสีเสียงอย่างยิ่งใหญ่ และที่สำคัญนะฮะบางที่เขาจัดกันเท่าไหร่นะ วันเดียววันที่ 31 ธรรมดาฮะ
อืม อุ๊ย
MONO29 กับทางด้านของเมืองพัทยา เราจะจัดกันแบบ 3 วัน 3 คืน จะคับคั่งด้วยศิลปินชั้นนำบนเวทีคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ และกิจกรรมให้ร่วมสนุกตลอด 3 วัน 3 คืน อีกทั้งลุ้นชิงรางวัลใหญ่
อุ๊ย
รถปิกอัพ Isuzu D-Max รุ่น Space Cab มูลค่า 720,000 บาทนี่รวยรับปีใหม่เอากระปิกอัพ
อ๋อ
Isuzu ขับกลับบ้านไปเลย
ขับกลับบ้านไปเลย
และไฮไลท์สำคัญก็คือการจุดพลุฮะจุด พลุกลางทะเลตลอด 3 วัน 3 คืน ให้มันรู้กันไปนี่โมโนของเรากับทางเมืองพัทยาจัดนี่ต้อง
นั่น อลังการนะ
อลังการไม่เหมือนใครนะฮะเราไปฟังเสียงของคุณปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ครับนายกเมืองพัทยาแล้วก็คุณวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับ
เรามีความพิเศษที่ไม่เหมือนกับเมืองอื่นนะครับเพราะว่าเรามีโรงแรมนะครับตั้งอยู่จำนวนมากซึ่งโรงแรมเองเนี่ยเขาก็จะจุดพลุด้วยดังนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยคืนนั้นเนี่ยก็จึงเป็นการจุดพลุกันทั้งพัทยาก็ทุกปีนะครับก็จะมีผู้ที่ลงทะเบียนก็จะมีโอกาสได้รับรถอีซูซุกลับไปด้วยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมสนุกกันแล้วก็มาผ่านวันดีๆไปด้วยกันเพื่อที่จะพบวันใหม่ที่ดีขึ้นนะครับในปีพ.ศ.ใหม่ครับ
ชมดนตรีจากคอนเสิร์ตของศิลปินชั้นนำของประเทศ นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เพียงมาชมดนตรีนะครับพัทยาเป็นเมืองที่หลากหลายนะครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับแล้วก็เรามีอาหารนะครับอาหารที่เรียกว่าอร่อยนะครับและราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็เดินทางได้สะดวกนะครับจากกรุงเทพมาพัทยาเดี๋ยวนี้ก็ไม่เกิน2ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมงานพัทยา Countdown 2024
นี่ครับผมแล้วก็เรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัยครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็เน้นย้ำเลยนะครับเรื่องความปลอดภัยในพื้นที่การจัดงานอย่างเต็มที่แล้วก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาร่วมงานมากกว่า 500,000 คนนะครับส่งผลให้ภาพรวมนักท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีปีนี้เพิ่มขึ้นมากกว่า 20 ล้านคนนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าร่วมงานได้ตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 30 ธันวาคมนี้ที่ชายหาดเมืองพัทยานะครับตอนนี้จริงๆเราประกาศรายชื่อศิลปินที่จะร่วมขึ้นเวทีแล้วนะในแต่ละวันแต่ละคืนไม่ซ้ำกันเลยและศิลปินระดับแนวหน้าทั้งนั้น
ว้าว อื้อฮือ
รวมทั้งที่สำคัญ ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คืนเขาดาวเราจะมีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง
เขาดาวน์
Mono29 ในคืนวันที่ 31 ธันวาคมนี้ตั้งแต่ 4 ทุ่มเป็นต้นไปก็ติดตามกันได้นะไม่ว่าจะเป็นไปที่เมืองพัทยาหรือว่าจะชมผ่านหน้าจอ Mono29 ก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับไปร่วมงานกันที่เมืองพัทยานะครับผม
ใช่ค่ะ ก็นับถอยหลังนะคะเข้าสู่ปีใหม่ปี 2567 ไปด้วยกันนะคะ